ເອົາລອງດູ ລອງດູນະ. ແນ່ ເອົາໄດ້ຈັ່ງວ່າເປີດບໍ່ເປັນຊະ.
ເປີດເປັນ ຕໍ່ບໍ່ເປັນ.
ຣີໂມດມານີ້ມັນຈັ່ງແຈ້ງມາ. ເປີດໂລດຣີໂມດນະ. ແນ່
ມັນຍັງນ້ອງມີ ແມວນ້ອຍ.
ໂອ້ຍ ໂອ້ຍ ໂອ້ຍ
ເຂົ້າຍາມໃດຫັ້ນນະ.
ໂອ້ຍ ນ້ອງເມເຮັດຫຍັງອັນນີ້? ໜຶ່ງ ສອງ ສາມ ມືດຈະຄືບາດນີ້ ເຮັດ ແນ່ ນັ່ງກິນເຂົ້າກັບແຕ່ເກົ່າເຈົ້ານັ່ງກັນໄດ້ລະ?
ນັ່ງກັນ
ນັ່ງຢູ່ນີ້ ແລ້ວເອົາໂຄມ ຫົວໂຄມຕົວໃດໃຕ້ຕົວນີ້ບໍ່?
ບໍ່ ໂຄມນີ້ໃຕ້.
ໂອເຄ ເບິ່ງ ບ່າວລີຊິປິດໃຫ້ພີ່ນ້ອງເບິ່ງ. ແລ້ວກໍຈະເອົາຕົວນີ້ໃຕ້. ນີ້ຍັງວ່າມີຮຸ່ງໄຟໂທລະສັບເຮົາໄດ້ເນາະ.
ໂດຍ.
ປິດເບິ່ງ ນີ້ເພິ່ນຕໍ່ນີ້ໄດ໋ ຕໍ່ໃສ່ນີ້ໄດ້ປະຕູນີ້ ນີ້ ຖ່ານ
ເອົາລູກໂຄມນັ້ນເລີຍ.
<laughs> ໂອ້ ໂຄມ ແລ້ວກໍຊ່ອງທີ່ບໍ່ນາງກິນເຂົ້າ ເວລາກິນເຂົ້ານະ.
ໂດຍ.
ເອົ້າ ຄັກແລ້ວບໍ່ນາງບັດນີ້?
ໂດຍ.
ພີ່ນ້ອງແຈ້ງຄັກປານຫຍັງ ເພິ່ນວ່າມັນຢູ່ໄດ້ເບິດຄືນນະ ຖ້າເຮົາ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເປີດເຫັນຢູ່ບໍ່ ເຫັນຕາຂ້ອຍຢູ່ບໍ່ ປະຕູນ?
ເຫັນຢູ່ ເຫັນຢູ່ ບໍ່ດີ ໄດ້ຢູ່.
ໂດຍ ເປີດພາບມາກະສີມືດໆແດ່ຈັກໜ້ອຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ເອົາ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ກາບສະບາຍດີ ແລະ ສະຫວັດດີເນາະ. ຕອນນີ້ເຮົາກໍຍັງຢູ່ບ້ານວັງຄູນ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເມືອງເຊໂປນ ແຂວງສະຫວັນນະເຂດເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ. ບ່າວລີມາເປີດຄລິບຢູ່ໜ້າເຮືອນນ້ອງ ອັນນ່າ ນ້ອງເມເນາະ. ເພິ່ນຊື່ອີ່ຫຼີ ເພິ່ນນະຊື່ນ້ອງເມີຍ ນ້ອງເມີຍ ແຕ່ວ່າອັນນ່າ ບ່າວລີຢ້ານພີ່ນ້ອງເພິ່ນຮ້ອງຍາກ ກໍເລີຍວ່າເອົາຮ້ອງນ້ອງເມຊະ ຈັ່ງຮ້ອງງ່າຍເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ. ເອົາ ຕອນນີ້ເຮົາກໍຍັງຢູ່ ຈົນຄ່ຳຈົນມືດ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຄືເກົ່າເນາະ. ຄ່ຳຢູ່ບ້ານວັງຄູນຄືເກົ່າ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ໂດຍ ບ່າວລີມາ ອັນນ່າ ໃຊ້ນ້ອງເມຢູ່ບໍ່ ນ້ອງເມຫະ? ຮະ ມານີ້ ມາຍັງ ມາຍັງ ມານີ້ ມານີ້ລະ.
ຈັ່ງໃດກໍບັດນີ້ ຍ່າງມາພີ້ດູ.
ຕໍ່ໃຫ້ ຕໍ່ເຮົາແນ່ ໄຟໂຊລາເຊວ.
ອ້າວ ຍັງມືດຕື້ໆຢູ່ບໍ່ນີ້ຫັ້ນນະ?
ໂດຍ.
ໃຊ້ຈະເປີດບໍ່ເປັນບໍ່ລະ?
ເຮົາຕໍ່ບໍ່ເປັນ.
ຕໍ່ບໍ່ເປັນ.
ໂດຍ.
ອ້າວ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ຈັ່ງພໍຈັ່ງວ່າມືດຕື້ໆຢູ່ໃສ ຢູ່ໃສໄຟໂຊລາເຊວເຈົ້ານະ? ຫາມາເບິ່ງດູ ມາ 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 ຂ້ອຍກໍຊິຕໍ່ເປັນຢູ່ບໍ່ບັດນີ້? ເອີ ບ່າວເມກຕໍ່ເປັນຢູ່ບໍ່? ໃສບ່າວເມກເດ້? ບ່າວຕູນກໍຕໍ່ເປັນຢູ່ບໍ່?
ໃສມາເບິ່ງກ່ອນດູ.
ບ່າວເມກເພິ່ນສະບາຍດີນະພີ່ນ້ອງເນາະ. ໂດຍ ຢູ່ຄ່ຳຢູ່ມືດນຳກັນຢູ່ບ້ານວັງຄູນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໃສມາເບິ່ງດູອີກລະ. ໃຊ້ຕົວນັ້ນເດ້.
จัน
มันบ่น่ายากเนาะเสียบจุบเข้าบาดเดียวก็ได้แล้วแหละอันนี้เนาะ
นี่แต่พื้นสายมันออกได้บ่ดีอะ
นี่บ่
แม่นแม่นมันจังได้ยาวๆเนี่ย หลอดมันเนี่ยแล้วเฮาก็ไปห้อยอยู่ใส่ก็ได้
โอเค เบิ่งมาเบิ่งละ
อืม
รีโมทมันอยู่ใช้รีโมทมันนะ เบิ่ง เอาไม้เนี่ยเอาหนีบใช้คอเจ้าด้วย200 วัตต์ เพิ่นว่ากุ้มอยู่บนคืนเพิ่นว่า
อืมสบายเลย
เอาลองดูลองดูนะ แน่
มาเด้อ
เอาแต่ฉันว่าเปิดบ่เป็นซะ
ต่อบ่เป็น
เปิดเป็นต่อเป็น
ต่อบ่เป็น
อ๋อน้องต่อบ่เป็นบ่จักคุมต่อ
เออ ใช่เบิ่งนี่เด้เบิ่งเบิ่งบ่แม่มึงดูจับเบิ่งดู ต่อใส่กับนี่บ่
แม่น
เด้มันก็เสียบจุบเข้าได้อีหล่ะสิยากหยัง
เฉียบจุก
แม่นบ่ เด้มันมีรูอยู่ นี่
อืมมีล็อกของมันอยู่
นี่เด้ อันนี้คือมันส่งพลังงานมาจากนี้เนาะส่งมาจากนี้มาหาพี่ อันนี้นี่คือหยังตัวนี้
อืม
ตัวนั้นเป็นตัวเสียบสากโทรศัพท์บ่ดี
บ่
เม็ดได้ใช้สายมัน
มันมีอยู่ได้ขอต่อ
อีหล่ะ
โดย
อยู่ในกล่องนะเบิ่งดู
แม่นเด้
ตาเอ้ย
อันนี้บ่
เอาก่อน
เป็นยังอันนั้นอยู่ว่าเจ้าคือบ่เปิดพี่รถใช้รีโมทได้เปิดรถล่ะ รีโมทมานี่มันแจ้งมา
อืมแม่นหยังกันน่ะ
เปิดรถรีโมทน่ะแน่
อืมแม่นหยังน้องมี่ แมวน้อย
แมวได้
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เข้ายามไหนอะน่ะ
โอ้ยน้องเมย์เห็นยังอันนี้ อ๋อพี่น้องเอ้ย
นี่ดิ
เห็ดครูมันแมวอันนี้
ไป
อ๋อเพิ่นต่ออย่างนี้บ่
สายยังบ่เบิด
อันนี้เด้อนี่น้องนี่
หมดน่ะ
บ่มอกะยาบ่มอกะยามันหุงเบิดคืนนี่ล่ะ
เลย
จะบ่ต้องนี่มันเด้อ นี่ เดี๋ยวเบิ่งเบิ่งเบิ่งบ่จับเบิ่งดู
ต่อโคมพี่เอ้ย
นี่ เบิ่ง
ช่างโทรศัพท์
ลองมันก่อน เสียบจุบ มิดอิมซิม
ไฟ
ใช่
มีหม้องเปิดบ่
ไฟบ่แห้งบ่
ต้องมีหม่องเปิดอีกบ่ อ๋อนี่เข้าได้เข้าได้เข้าได้
ได้บ่
มันบ่แน่นมันบ่แน่นเข้าแล้วเข้าแล้วเข้าแล้ว
อืม
มันบ่แน่นบ่แน่น
โคมแม่
โอเค
ใช้โคมแม่
ฮะ
ชาโคมนะเนาะ
จากโคมใช้โคมจะเด้ มีโคมบ่ล่ะ
โดย
โอ้ยเพิ่นคล้ายๆว่าเพิ่นอยากให้เฮาต่อตัวนี้
โคมเก้าอีกแหละ โคมเก้า
อันนี้กับอันโค้งอันนั้นมันหั่นน่ะใช้เหล็กตัวนั้นมันตัวนึงนะ น้องเพิ่นอยากให้ต่อตัวนี้
คู่ว่านั่นชักโคมอันนี้บอกว่า
น่าสิได้นี่
เบิ่ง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 
แต่ว่าฮูมันนั่นน่ะสิได้อยู่เบิ่งดู
แน่โคมเพิ่นก็
โคมแต่ง
โคม100 ปีบ่นี่โคมเต็งพร้อมได้
โคมเตะ
โคม100 ปีแล้วข่อยเบิ่งแล้ว นี่นี่
ได้บ่
แม่นโคมลาวอีหลีเด้
นี่มันต้องรุ่นนี้
เข้าอีหลี
รุ่นนี้น่ะได้
แปลมือทานมาเลยฮะ
จะเหรอนะ
โอเค
เข้าอยู่บ่
เขาก็เสียบครับขนาดนั้นเพราะว่ามุมไฟเจ้าก็ต้องเข้าใจคมแต่ง
มันมวยพื้น มึงนี่เด้
อ่า
ว้าย
ใช่ไหม
มาแล้วแต่ทางเสียบมันอ่ะ
เอาไว้ก่อน
อ่ะปิดก่อนปิดก่อนล่ะปิดก่อน อ่ะใช้อันเล็กโค้งมันตัวหนึงให้ได้นะ เล็กโค้งมันตัวหนึงได้ อ๋อบ่อันนี้เขาจริงๆนะเขาห้อยไว้ก็ได้อันนี้เนาะ
แม่นแม่นบ่ยากขนาดนั้นพอดี
นี่
อันเด็กโคกนั่นน่ะโดยเฉพาะแบบว่า จะเอาลงมาตั้งข้างนอกหรือออกข้างๆหรือว่าปะเทิงหลังคาก็ได้นะบ่ดี
จะปิดมันบ่กินนี่
เมื่อกี้นี่ยังไม่ได้ปิดเลย
เอาอะไรมันปิดเองบ่
เลย
ต้องตั้งเวลาอีกไปจักนี่บ่
เพราะตัวแรงนะมันเป็นอัตโนมัติได้บ่ดีเลย สีแดงนะ6 โมงเช้าถึง6 โมงแลง
โอ้ออโต้นี่เนาะ
แม่นบอกว่า
มันเขียน
มาตั้งประตูก็ผิดแล้วพี่น้องเลย6 โมงแลงถึง6 โมงเช้า
มันมีได้8 ชั่วโมงนี่
เอาสีแดงด้วยบ่ดีเลย
ฮะ
เอาสีแดงด้วย โดย
คือเป็นอันนี้
นี่
ได้แล้วบ่
โดยอัตโนมัตินั่นน่ะ
ฮะ
โดยอัตโนมัติเด้สีแดงน่ะ
คนผ่านบ่นี่
บ่แม่นเป็นมันเป็นเวลาเพิ่นที่ตั้งไว้นะชาได้ขอชาข่อยเคยชื่อได้ยินเพิ่นเว้าสู่ฟัง
เบิ่งห่าน เอ้า ห่านคนตีงได้อันนี้มันจังนี่นะ
แม่นบ่จำชัดแล้วเอานั่นจ้ะ
ตัวไหน
เอาตัวนี้นี่มันมีอยู่นี่ สองปุ่มนี่ ตัวเปิด
ปิด เปิด8 ชั่วโมง
โดย
8 ชั่วโมงกดค้างไว้บ่
ข้างก็ได้ล็อก เวลาเพิ่นปิดก็สิว่านี่แหละ
เบิ่งดูบ่ตูนแจ้งบ่พี่น้องคนนี้
คักโพดนี่
เอ
ช่องโทรศัพท์ใน
เบิ่ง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 
โอ้
เจ้าสิเอาไว้ใช้อันนี้ล่ะ
เจ้าสิห้อยไว้ใช้ล่ะห้อยไว้ในบ่
เบิ่ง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 
ห้อยไว้นอกเพิ่นนี่
เบิ่งเบิ่งขอโทษเด้อขอโทษเด้อเบิ่งเบิ่งเบิ่ง
เลย ขึ้นห้อยไว้อยู่เทิงกู
โอ้ตาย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  รอคุบคนนี้เด้อ ว้านี่เห็นบ่แน่
เป็นตา หักอยู่ได้
เบิ่งได้บ่ดีเอ้ย
โอ้รีโมทมันคือเป็นอันนี้อันนี้เนาะ
ใช้มันเป็นอะไรก่อน
มันคือปิดๆนะ
ปิดๆลับ
เฮ้ยจะเก็บไว้ก่อนล่ะอันนี้มันบ่จำเป็นหรอกตัวนี้ ใส่ไว้รถอ่ะ
ๆไปห้อยรถมาเลย มองแผ่นนี่ก็หาว่างไว้เทิงหลังคาก็ได้
ใช่เบิ่ง
แต่ว่าเพิ่นอาจจะก่อนก็ได้
ก่อนเด้อก่อนเด้อ เมื่อกี้ละ นี่ รับอีกเลย นี่
มันบ่แน่นบ่บ่ดิ แน่นอยู่บ่
สายมันเน่นบ่เนาะ
ยังว่ายังใช้บ่แน่นบ่จักเพิ่น
ก็ได้อยู่นะ หอยไว้มองได้ล่ะจะมีบ่เล็กตะปูจ้ะ ฮะ
อย่าใช้วันนี้แหละอย่า
ใช่มองได้นะ ฮะ ใช่มองได้
ไม่ใช่วันนี้
มันสิบ่ฮักบ่เบิ่ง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  มันฮักเด้
นี่เลยเห็น
ฮะ
เห็นไม่ได้หักดอก
มีเชือกก็ได้บ่ดีเชือกมีเชือกมัดบ่
นั่นดิ
สิ บ่เหลื่อมตาบ่
อันต่อจิกี้พี่เอ้ยอันต่อมันก็รัก
สิบ่ อันรีโมทมันจะเก็บไว้แหละ พี่ใช้กินนี่
อยู่ในมือน้องนี่
ฮะ
รีโมทนี่ดิ
อันนี้แม่แมวเอาไปกินนะนี่ข้าวกล้องนี่
โอ้จักเลย
เก็บได้ไหม
เก็บไว้ตรงสูง
โอ้เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ถุงๆก่อน แต่ประเด็นว่ามันมืดเลยเนาะบอตูนเนาะ
โดย
ป้าโตพี่น้องเอ้ย มีแต่ว่า อัน ได้บ่นางลองนางมึงดูลองนางมึงดูเห็นบ่หันหน้าไปพุ่นดู โอเคอยู่บ่ประตูน
มืดแล้วบ่ดี
ฮะ
มืดแล้ว
มันจะสะท้อนบ่
แม่นนอกจากว่าจะมานั่งทั้งพี่หันหน้าไปพ้น
โอ้เออแม่นเลยเนาะ
แม่นแม่น
ยาละไส้นี่แกยานะนี่
ฮะ
เออห้อยนี่ก็ได้บ่ดี
ห้อยเห็นบ่
โดย มองน้องเพิ่นบอกนะ
บ่บ่โอ้โอ้โอ้ สิโลมแล้วนี่ก็ได้
เบิ่งได้ เออว่าลบคุบอยู่ตัวล่างผู้นั่นน่ะ
มองได้ละ
นี่
อ๋ออันนี้บ่มันบ่ได้เด้อนี่
ต้องหาแนวผูกบ่บัดนี้
เดี๋ยวนี่ตะปูนี่นะ นี่มีตะปูอยู่
เบิ่งเด้อ อันจานนั่นเฮ็ดบ่ติดบาดนี่
นี่
คักนี่
เวลาจะมานั่งกินข้าวก็นั่งกินอยู่นี่
โดย
โอเคเบิ่งเด้อ นี่ได้แหละตะปูนี่แน่นอยู่บ่นี่ แจ้งบ่นะ คักอยู่บ่
คักอยู่
คักอยู่
หงคักปัญญังบาดนี่
อ๋อมันเดไปพูด
เออแจ้งมานี่
แจ้งบ่
โอเคเลย
กับหัวกับหางคุยกันเลยผมแม่นแล้วประตูนี่
เนาะเจ้าห้อยที่แรกก็ถึกแล้ว
แม่ นี่
ที่แรกก็ถึกแล้ว
มันคือดับมันนี่เนาะ
นี่
ได้บ่นะให้ดูเพิ่นเปิดเป็นอยู่ มีแต่ว่า บัดตอนอันนั้นแหละเจ้า เอาไปตากแดดเด้อบืนเด้อ
โดย
ทางนั้นก็ให้ไผก็ได้เอาอันนี้มาแปะไว้สังกะสีนี่
โดย
ให้มันถึกแดด
บ่ต้องถอดก็ได้
แม่บ่ต้องถอดก็ได้เด้อ
โดย
แปะไว้ให้มันแน่นหนานี่แหละนี่บ่ให้มันตก หายังมัดไว้คักๆนี่
โดย
ยื่นขึ้นไปนี่
มันสิมีขามันอยู่นี่มีขาอยู่
แม่น เปิดมันด้วยนะ
ป๊อดนะมันมอดเอง
มันมีขามอยู่ให้เพิ่นหันใส่ให้ก็ได้ มันมืดเลยพี่น้องเอ้ย เพิ่นเฮ็ดเป็นอยู่ดอกคนในบ้านนี่หลายอยู่
แม่น
โอเค เนาะ เอา คักแล้วบ่นางบัดนี้
โดย
เออ พี่น้องเอ้ยแจ้งคักปัญญังเพิ่นว่ามันอยู่ได้เบิดคืนนะถ้าเฮาตากแผ่นนั้นคักๆตัวนี้นี่ มันหงสิเบิดคืนมึงดู1 2 3 1 2 3มืดจะคือบัดนี้เฮ็ด แน่ แจ้งเพิ่นว่าได้แจ้งอยู่พี่
เฮาไทย
แม่น ว่าภาษาบ้านเจ้านี่ แจ้ง
เปลือก
เปื้อง
เปลือก
มืดเด้
มืดนะกระน้ำ
กระน้ำ
โดย
กระน้ำนี่มืด
โดย
แจ้งนี่ป้อม
โดย
<laughs> นั่งกินข้าวกับตะเกาเจ้านั่งกันได้ล่ะ
นั่งกับ
นั่งอยู่นี่ แล้วเอาโคมหัวโคมตัวใดใต้ตัวนี้บ่
บ่ โคมนี่ไต
โอเคเบิ่งบ่เลยสิปิดให้พี่น้องเบิ่ง แล้วก็จะเอาตัวนี้ใต้ นี่ยังมันมีหุ่งไฟโทรศัพท์เฮาด้วยเนาะ
โดย
ปิดเบิ่ง นี่เพิ่นต่อนี่ได้ ต่อใส่นี่ได้ประตูนี่ นี่ ทาน
เอาลูกโคมนั่นเลย
<laughs> โอ้โคม แล้วก็ช่องที่บ่นางกินข้าว เวลากินข้าวนะ
โดย
ไผเป็นคนจับมาจับกินเองกินเองสิบ่
โดย
กินไผกินมันสิ
โดย
เตอจกตากันอยู่นะอะไรก็ได้พี่น้อง ถ้าฟ้าฝนมานี่เห็นคัก
จักอันไหนลบคนจักอันไหนนั่นที่บ่ได้
โดยมันนี่เราบ่ยากบ่นี่เฮ็ด แน่ ໃຫ້ກວ່າໄຟຟ້າ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ແຕ່ວ່າມັນກະໂຕທຳມະດາພໍໄຕ້ໄດ້ ສາກຫຍັງໄດ້ຢູ່ ແຕ່ກະຊ່ຳນັ້ນແຫຼະ 1,000 บาทພໍດີແລ້ວນີ້ บ่าวลีซื้อมา 1,100 200 วัตต์เนาะ ถ้า 100 วัตต์ก็แม่น 500 บาท พี่น้อง แต่มันบ่คุ้มคืนตัวน่ะ ตอนนี้เพิ่นว่าคุ้มคืนอยู่ บ่คุ้มก็อาจจะได้สักตี 4 ตี 5 นี่ก็โอเคละ ก็ถือว่าอันนั้นแหละเนาะ โอเค ສົມໃຈເພິ່ນແລ້ວບັດນີ້. บ่าวเตียงมาถ่ายเพิ่นก็ เฮาอยากได้หยังก็จะเว้านะ แสงอาทิตย์ แสงตะเวน
โดย โดย
บ่ยามมาถ่ายก็อยากได้แสงตะเวน บ่าวลีมาถ่ายก็อยากเว้าเลย อยากได้แสงตะเวน <laughs> พี่น้องเอ้ย กินแล้วข้าวนะ บ่าวซื้อมาให้ ยังบ่ได้กินอยู่ แมวจนเห็นกิน พี่น้องเอ้ย
แม่นี่กิน
แมวนี่กิน
โดย
แบ่งกันกินนะนางเด้อ
โดย
กับน้องกับนุ่งกับเอื้อยกับแม่หั่นแหละ
โดย
พี่น้องเอ้ย มีแต่น้าบ่าวก็สิเมือป้าแล้วบัดนี้ ค่ำมืดตื่นตาแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
มา บ่าวตูน วันนี้ข้อยจับเองก็ได้ บัดนี้จะไปหากินข้าวดอกก็ได้ มา
เอา
ได้เบิ่ง ຂອບໃຈ ຫຼາຍໆเด้อ
โดย เจ้า
โดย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 
โดยสบายดีเด้อพี่น้องเด้
ไปไปไป
อ
เดี๋ยวสิคุยกับน้องเพิ่นจักหน่อยแล้วก็
โดย
สิเมือพี่น้องเอ้ย ต่อไฟหยังให้เพิ่น
ขึ้นเทิงอยู่บ่
นั่งดีๆฮะ
เจ้าบ่บอกง่ายเอาค่อยขึ้นเด้อ
ผู้เพิ่นลงไปอยู่นำแม่เพิ่นพี่น้องเอ้ย
โอ้ยบอกเขาก็ได้
พี่น้องเอ้ย อ๋อ อีหล่าหาบน้ำมาบ่นางน่ะ ใช่ใช่ใช่ หาบน้ำมันคุนะบ่าวมา เอาชื่อมาให้ฮะ อ้าว ใช่อันนี้ โอ้ คักคัก โอ้ คักบ่นาง คู่ใหม่ คัก พี่น้องเอ้ย โอ้ น้ำใสจิงหลิงพู ได้คู่ใหม่มาก็ลองเลยแล้วก็ได้
มื้ออื่น มื้ออื่นอีกตักอีกคู่หนึ่ง
มื้ออื่นเจ้าก็สิไปตักบ่นะ
โดย
พื้นได้คู่ใหม่ไปละพี่น้องเอ้ย เพิ่นอยากได้คู่ใหม่ ขาดหยังอีกบัดนี้ เจ้าอยากได้บัดนี้ ลองนึกเบิ่งดู เครื่องใช้ของครัวเรือนเจ้า มานี่ล่ะ
ชุงเปียก
ส่งเปียก โอ้
เฮาอยากได้เฮือน
อยากได้เฮือนแล้วบัดนี้ คงใหญ่ๆแล้วบัดนี้เนาะ
โดย
ปาดโธ่ อยากได้เฮือนเลยบัดนี้
โดย
อยากได้เฮือนอยากได้ดินแล้วบัดนี้บ่
โดย
พี่น้องเอ้ย โดย แล้วก็อยากได้หยังอีกล่ะ
เฮือนกับน้ำเขา
กับน้ำกับข้าวแค่นั้นแหละติ
โดย
ข้าวนี่ก็ช่วงนี้ก็ทีมงานนะเพิ่นมาซอยได้หลายเติบแล้ว ซอยน้องเพิ่น พี่น้องเอ้ยเนาะ แต่ว่าบัดนี้เพิ่นคือว่าหั่นแหละ เพิ่นยังขาดแคลนเรื่องที่อยู่ที่ดินที่นอน พี่น้อง นี่ก็เป็นที่ดินของเขาเจ้าเนาะ ยังอยู่แบบอันเดียวดายอยู่ ยังพะวงหน้าพะวงหลังอยู่
แม่เฮาเว้า ดีใจแหละเบาเฮอเฮอเสียงตะเวน
ดีใจบ่
โดย
แสงตะเวนนั่นแหละเว้าโลดแสงตะเวนคือกันนั่นแหละ บ้านนาบ่าวก็แสงตะเวน แสงอาทิตย์แล้วแต่ ดีใจแม่เจ้าว่าติล่ะ
โดย
อุ่นเป็นแมวมันนี่นะอุ่น
<laughs> พี่น้องเอ้ย
เป็นแมวมันนี่ก็ได้
อัน เจ้าพากันอนามัยเนี่ยเด้อนางเด้อเฮือนซานเด้อ
โดย
เสื้อผ้าที่อันใดที่มัน หกที่แล้วอีลุงตุงนางอิหยังก็เก็บไว้เป็นระเบียบเรียบร้อยเด้อ
โดย
เวลาน้องนุ่งก็เก็บกันช่วยกันให้มันสะอาดสะอ้านนั่นแหละ บ่ให้มันหกหลาย มันหกหลายแล้วสิมีขี้เข็บแมงงอดมาอยู่ แล้วมันก็บ่งามพี่น้องเอ้ย
โดย
อันน่ะหม้อแหกใส่กระโปงนี่ก็ล้างก่อนเด้อล่ะเด้อ
โดย
วิมานั่งนำกันพี่เฮ็ดเจ้าสิเฮ็ดหยังบัดนี้ เฮ้เก็บไว้เก็บไว้รีโมทมันเก็บไว้ดีๆเด้อเด้อ รีโมทมันเหี่ยแล้วเปิดยากได้ปะเลย ก็มุ่งบ่อีหล่ายังบ่ได้บ่
โดย
มุ่งก็ขาด
ลืมบอกบ่าว
ลืมบอกบ่าว
โดย
โอ้ยเงินน่ะบ่าวจนเบิดกระเป๋าแหละ เทื่อหน้าเทื่อในพู้นแหล้วบัดนี้เด้อ
โดย
พี่น้องเอ้ย เงินน่ะบ่าวเบิดเลยน่ะบ่าวจน ตกใจบำๆ <laughs> อีนางยังบ่เคยขี่รถจักเทื่อบ่ล่ะ บ่เคยขี่รถใหญ่จักเทื่อบ่
โดย
เอื้อยเฮา
เว้าสู่เอ้ยฟังดูหาได้ขี่รถแล้วเป็นจั่งใดได้ขี่รถใหญ่
ม่วน ไม่ใช่เต้
เว้ารถเว้าภาษาบ้านเจ้านะเว้ารถ
ใช่เรียบร้อย
มันเบาจมู
เจ็บหัว เจ้าวินหัวบ่ เมารถบ่นะ
เฮาบ่เคยขี่เฮาขี่เฮา
ข้อยบ่เคยขี่แล้ววินหัว
อยาก เคยขี่อยู่ไส จังว่าวินหัว
ไปแท้หุ่นวินหัวจนนะเป็นไข้
บ่ เคยขี่รถเทื่อหนึ่งแล้วเป็นไข้บัดนี้วินหัว
วินหัว
เมารถ อีนางนี่บ่เมาบ่
บ่เมามันเคย
บ่
มันเคย
เฮาเคยขี่รถจักรกับรถถีบซื่อๆ เฮาบ่เคยขี่รถใหญ่จ้ะเฮาเคยบ่เคยเวียนหัวเฮา
<laughs> เอ้ยพี่น้องเอ้ย เออยังเวียนหัว แต่ว่าอีหล่านี่บ่เป็นหยัง เนาะ เพิ่นได้เพิ่นพี่น้องเอ้ย ให้ออกไปมีแต่ว่านั้น เบิ่งกันเด้อ โอเค อันข้าวแลงก็ยังบ่ได้พากันกินตินาง
โดย
โดย
พี่น้องเอ้ย อันว่าอันแม่เจ้านึ่งสุกแล้วบ่ข้าวฮะ
หนึ่งชุด
โดยนึ่งสุกแล้ว
หนึ่งชุดแล้ว
ปองแป้งนี่ก็บ่มีไม้มีตอกบ่มาใส่อันนี้ล่ะ
โดย บ่มี
ย่านแต่เด็กน้อยจิแล้วนี่เด็กน้อยน้องเบิดนี่ยืนน่ะล้มบึ้มลงนี่พอแฮงเด้ พี่น้องเอ้ย
มันไม่ล่มบางนั้น
ระวังเนาะมันกลางค่ำกลางคืนนี่แหละเพิ่นแล่นไปแล่นมา ผุพังกระดักกระเดาะ พี่น้องเอ้ย ไปซั่นมีแต่ส่ำนั้นแหละระเบากลับปะเด้อ
โดย
ระเบาเมื่อปะก่อนบัดนี้ค่ำมืดตื่นตาเด้อโดย
สบายดีเด้อ เดินทางปลอดภัยเด้อ
โดย
ขอบใจเด้อ
ขอบใจ
ขอบใจเด้อที่ซื้อให้อะหมอบ่ค่อยหมอกับว่าคุ ขอบใจเด้อ
โดยดีใจบ่ล่ะ
ดีใจ
ดีใจอยากได้ที่นางเด้อ มีแต่ว่าเจ้า ล้างเด้อเวลาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินแล้วก็ล้างให้มันสะอาดสไลด์ที่น้าบ่าวซื้อให้นั่นก็ขัด
โดย
ถูเด้อนางเด้อ
ทูถ้วย
ถูถ้วยโดย
อยู่น้ำห้วย
บ่วง บ่วงใหญ่และเฮามี
บ่มีบ่วงใหญ่จองนะบ่
<laughs> โดย
โอ้ย พี่น้องไอ้ตายแล้วบาดนี้ เทื่อหน้าเทื่อในพุ่นแหล้วเด้อนางเด้อน้าบ่าวสิ
โดย
กันนั้นกันนั้นสิพาไปซื้อเด้อ
โดย
มีแต่เจ้ากับผู้เป็นเอื้อยก็แนวใดมันหกมันเหือก็เจ้าก็เก็บเด้อนางเด้อ
โดย
พับไว้สะอาดอย่างให้มันเป็นระเบียบเรียบร้อยเด้อ
โดย
รักษาความสะอาดนำพี่น้องเอ้ย ไปอยู่ดีมีแฮงล่ะ
โดย
สบายดีปีใหม่
ขอบใจเด้ออยู่ดีมีแห้งให้ร่ำให้รวยปลอดภัยเด้อเดินทางปลอดภัยเด้อ
โดย โดย โดย
สาธุ
โอเคมาเอาไม้ให้นะบ่าวมา ขอบใจน้องขอบใจขอบใจเบิ่ง ทางลงก่อนบาดนี้ โอ้โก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  ฮึบ อย่าใช้เกิบคอยไปใช้ <laughs> หาเกิบล่ะ พี่น้องเอ้ยเนาะ โดยพี่ ทางนี้ก็ลือตื้อๆอยู่ ชุมนุม เมื่อป้าเด้อแม่เด้อบัดนี้เด้อ
โดย
จักมื้อใดแล้วจะได้ขึ้นมาใหม่บัดนี้หลายมื้ออยู่
โดย
อยู่ดีมีแฮงเด้อ
โดย
รับแล้วบ่ผู้น้อยนี่ก็ไปแง่งแหละ
รับแล้ว
<laughs>
ร่ำให้รวยเด้อโชคมานเด้อ
โดยร่ำรวยร่ำรวยคือกัน
ดีแฮ ง
โอ้ยสู่ชีวิตเราก็ได้พี่น้องเอ้ย เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้า ผัวก็ไปจักมื้อใดสิได้มา
โดย
โดยผู้ เยื้องขึ้นไปก็ไคแน่บัดนี้ คือสว่างไสวแน่พี่น้องเอ้ยแต่กี้ละมืดคักปานหยัง ไปพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้บ่าวลีก็ต้องขอขอบคุญขอบคุณทาง ผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นเนาะ หลายๆเด้อที่ได้นำแสงสว่างมาให้ทาง น้องเมย์เนาะน้องเมย์กับน้อง รถ <laughs> น้องรถเมย์บ่ ผู้นี้น้องรถผู้นี้น้องเมย์ โอ้ยน่ะบ้าบ่นั่นแหละก็เอาน้ำแน่นั่นบาทนี่ ชื่อเจ้าดีนะชื่อลุยบ่นาง นางลุย อันนี้นางมืย ห้องยากในจักหน่อยพี่น้องเอ้ยเนาะ น้องลุยกับน้องมืยแต่บ่รีว่าให้เพิ่นซะน้องเมย์ซะอันนั้นน้องรถ <laughs> ห้องง่ายรถเมย์ พี่น้องเอ้ย เอาให้ผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นอยู่ทางต่างประเทศเนาะเพิ่นฝากเงินมาให้บ่ลีซื้อไฟโซลาร์เซลล์มาให้เพิ่น ทั้งน้องทั้งสองเพิ่นทั้งสองคนเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะมีแต่ว่าให้เพิ่นเป็น โฮมเป็นเงาให้ลูกให้หลานให้คนทุกข์คนยากต่อไปเนาะให้เพิ่นร่ำเพิ่นรวยให้เพิ่นสุขภาพเข้มแข็ง ให้เพิ่น อยู่เย็นเป็นสุขเฮงๆปังๆเด้อเอ้ยเด้อเนาะสำหรับคลิปนี้บ่าวลีเองลาพี่และน้องไปก่อนขอตัวเดินทางก่อนบัดนี้ค่ำมืดอยู่บ้านวังคูนคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะฮอดเฮือนฮอดซานกับพาดโธ่ดึกดื่นพุ่นแหละพี่น้องเอ้ยเอาไปแล้วสบายดีปีใหม่เบิดสุขุสุขคนนะพี่น้องเด้อโดย